Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. For Paisley and Bill Shankly.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็คืนวันเสาร์ที่ 15 นะครับ คืนวันเสาร์ที่ 15 คืนนี้นะครับจะอยู่ที่บอลFA ครับนะครับ ระหว่างคู่เลสเตอร์ซิตี้นะครับเจอเชลซีนะเป็นรอบชิงแล้วนะครับ คืนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ สถิติของคู่นี้นะครับ Head to Head นะ 5 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะต้องบอกว่า ค่อนข้างจะกินกันไม่ค่อยลงนะครับ 5 เกมล่าสุดก็เสมอไปถึง 3 เกม แล้วก็เชลซีชนะ 1 เกม แล้วก็เกมล่าสุดก็เลสเตอร์เป็นฝ่ายชนะเชลซีไปนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ครับสูสีมากนะครับเวลาเจอกันนะ ส่วนครึ่งแรกนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ครึ่งแรกไม่ค่อยยิงเลยนะครับ ไม่ค่อยยิงส่วนมากจะมายิงกันในครึ่งหลังนะ ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่สูสีได้ใจจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 เกมล่าสุดของทางฝั่ง เชลซีก่อนนะ 5 เกมล่าสุดของเชลซีนะ ชนะไป 3 นะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลไป 1-0 นะครับในบอลพรีเมียร์ลีกนะ แล้วก็ไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 นะครับ ต้องบอกว่าเชลซีคืนนี้ปีนี้ก็มาดุอยู่พอสมควรนะครับ มาดุอยู่พอสมควรนะ เลสเตอร์ก็ไม่น้อยหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู 5 เกมล่าสุดของทางฝั่ง เลสเตอร์ซิตี้กันนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ 5 เกมล่าสุดสถิติค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเชลซีเลยนะครับ 5 เกมล่าสุดชนะไป 3 เกม แล้วก็เสมอไป 1 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็ ชนะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วก็ ไปแพ้นะครับนิวคาสเซิล4-2 แล้วก็เสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์สูงแรกของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับค่อนข้างจะทำได้ดีในครึ่งแรกนะครับ 5 เกมล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะเลสเตอร์ซิตี้ถ้าดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่ชอบยิงในครึ่งแรกมากนะครับ เพราะฉะนั้นสูงแรกคืนนี้นะครับก็น่าจะลุ้นอยู่พอสมควรนะครับ น่าจะลุ้นอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้กันนะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับต่อเชลซีนะครับครึ่งลูกแล้วก็ปอปอนะครับแล้วก็ครึ่งควบลูกนะต้องบอกว่า เลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นนะครับราคาที่เปิดมาอย่างนี้นะครับมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับเชลซีก็ฟอร์มโหดนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับเพราะฉะนั้นบอลคืนนี้นะครับน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากแต่ก็ขอปักไปที่ เลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำ86นะเฮียขอต่อนะครับเฮียขอต่อเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ครึ่งลูกน้ำ86นะครับส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะมองว่ากดได้สบายเลยนะครับกดได้สบายเลยนะครับแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะมองว่ากดได้สบายทั้ง2หน้าเลยครับกดได้สบายทั้ง2หน้านะครับ อย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มบอล VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะสมัครฟรีนะครับแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมแล้วกดเข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับคืนนี้นะครับบอลเต็งนะครับขอไปเลสเตอร์นะครับสกอร์สูงเต็มเกมที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกนะครับกดได้สบายนะครับแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกที่1ลูกแล้วก็ครึ่งลูกนะครับกดได้สบายเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ